สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านโครงสร้างเหล็กชุบกัลวาไนซ์โครงเหล็ก นะฮะพื้นประตูวงกบหน้าต่างไม้ นะครับ ฝาภายในสมาร์ทบอร์ดนะครับหลังคามุงด้วยเมทัลชีททรงแคปซูลยาหน้ากว้าง เจ็ด เมตร ลึก สี่ เมตร ยี่สิบแปด ตารางเมตร ขาย สองแสนแปดหมื่น บาท ลดให้หลายหมื่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บอกพี่เพนว่าดูมาจากกิติ หรือหลวงกิตนะครับ รับรองลดให้แน่นอนหลายหมื่น จะกี่หมื่นคุยนอกรอบกันเองนะครับท่านผู้ชม นี่คือด้านหน้านะครับทำออฟฟิศก็ได้ทำที่อยู่อาศัยก็ได้อ่านะฮะ หรือทำจัดสวนก็ได้นะสำนักงานก็ดีนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็นั่งได้นะฮะมียื่นออกมาห้าสิบเซนด้านหน้าก็ยื่นไปห้าสิบเซนมีบานประตูไปข้างหลังด้วยแล้วก็นี่ห้องครัวเออขอโทษทีห้องน้ำนะมีบานกระทุ้งอยู่นะครับไม่ต้องกันไม่ต้องกลัวรั่วนะฮะใช้เมทัลชีทนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมภายในนิดนึง นะฮะเยี่ยมชมภายในนิดหนึ่งฮะบานประตูทางเข้าบานประตูสไลด์นะความสูงของบานประตูนี่ไม่ต่ำกว่าสองเมตรขึ้นนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวลงสีขัดสีให้นะพื้นยังไม่ได้ขัดสีนะท่านผู้ชมนี่ นะครับทำเป็นออฟฟิศทำเป็นสำนักงานทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนี่ห้องที่นอนครับนี่ นอนตรงนี้วางปูขัดลงสีเสร็จแล้วก็วางที่นอนได้เลยครับไม่ต้องซื้อเตียงนะครับ <laughs> นี่ฮะ <coughs> ขอโทษครับหลวงจิตขอโทษ ไอ้ตรงนี้ทำเป็นห้องรับแขกเลยข้างหน้า พอลงมาจากเตียงก็นั่งโซฟาเลยตู้เย็นวางตรงนู้นเครื่องซักผ้าวางตรงนู้นก็ได้ นะครับอ่าแต่ว่าทำที่อยู่อาศัยวางเครื่องซักผ้าก็ได้นะวางตู้เย็นด้วย นะครับตรงนี้ก็ห้องน้ำครับท่านผู้ชม นี่ฮะข้างในตีด้วยสมาร์ทบอร์ด เก็บความเย็นเก็บความร้อนไม่ให้ความเย็นเอ้ความร้อนเข้ามาในห้องนะครับ น่าเรียกว่าติดแอร์ก็ได้เลยครับบ้านหลังนี้ที่ห้องน้ำครับตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วครับ นะกระดาษหนึ่งเม็ด ห้าสิบนะฮะ กดติดตามมาด้วยนะครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้ก็ หลังนี้นะครับยี่สิบแปดตารางเมตรครับ ราคาก็โอ้โหขายถูกนะฮะ ฮะสองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่นบาทลดได้หลายหมื่นบอกว่าดูมาจากกิติหรือว่าหลวงกิจ Channel นะครับรับรองว่าโดน รีบโทรมาก่อน นะอย่าช่วงปีใหม่นี้ลดราคาให้หลายหมื่นวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ